Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing.
ข้างบนเป็นหมอกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมนู่นน่ะ
To do a dangerous thing with style is what I call art.
What time is now? 8 o'clock. ตอนนี้นะคะ สองทุ่มสี่สิบนาทีนะคะ ที่เกาะเซามิเกล มีโรงแรม4 ดาวโรงแรมนี้โรงแรมเดียวนะ เนี่ยบนเกาะนี้ คนเงียบมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ slow life จริงๆนะ สำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนจริงๆเลยอะ 3 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วอะก็ยังมีคนมาตกปลาอยู่นะคะเนี่ย เห็นไหมอันนี้เขาตกปลานะคะ เมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขาได้ปลาตัวเล็กๆ เออดีเนาะ slow life สิ ชอบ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  ใครจะได้ก่อน ยังไม่ได้นะ เหวี่ยงไปไหมคะเหวี่ยงไปไหม ไม่มี เอาเหวี่ยงไปไหมเหวี่ยงไปไหม ทำไมไม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วคุณยายได้แล้ว เป็นปลาตัวเล็กๆ เนี่ยปลากระโดด ได้แล้วได้แล้วเก่งจังเลย นี่ ก็ได้เมื่อกี้
Olha os chorros estão aqui. Vê os chorros estão aqui agora para dar farinha fica.
ได้แล้ว เดี๋ยว5 นาที
Tá bom, então. Eles têm um.
เขาไม่ใส่เหยื่อนะก็เพื่อนๆไม่มีเหยื่อเนี่ย เขาแค่เอาตะขอลงไปเอาตะขอลงไปเนี่ย หย่อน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 ไม่ถึง5 นาทีได้แล้วอะ ได้แล้วอะเพื่อนๆเร็วมาก เร็วจริงๆดีเนาะปลาที่นี่
Agora caiala.
เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเอาอีกเอาอีกรอบมาเอาอีกรอบคุณยายคุณน้าคุณน้าเดี๋ยวคุณยายแก่ไปคุณน้าเนี่ย โอ้วันนี้คุณน้าหมานนะคะ จับเวลาจับเวลา
Anda. Eu só que tinha sido Sim, vamos esconder que essa câmara.
É só se liscou e escapou.
Hã?
É só se liscou e escapou.
Ah! Isto é mais bom.
É que tens o camarão.
Está aí no saqueiro.
Aqui.
รอบนี้ไม่ได้
Aí eu escolho de freguês.
พอดี